สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่จากมหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานและวิธีการสมัครงานอย่างไรให้ได้งานรวมไปถึงเราจะพาไปรู้จักสาขาอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้ค่ะเราจะได้คุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นนักวิชาการสาธารณสุขกันค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับเสี่ยวเหมยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เสี่ยวเหมยนะคะ สาริยาแสงมาค่ะ ศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตรหัส 59 ค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ สังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลมะขามคู่ จังหวัดระยองค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นชวนคุยก่อนนิดนึงนะคะว่าหลักๆแล้วเราเรียนอะไรบ้างอะคะ
แพทย์แผนไทยนะคะจะเรียน 4 สาขาหลัก ก็จะมีเวชกรรมแผนไทย
อืม
เภสัชกรรมแผนไทย หัตถเวชกรรมแผนไทย แล้วก็ผดุงครรภ์แผนไทย เวชกรรมแผนไทยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการซักประวัติ ตรวจวินิจฉัยให้การรักษาโรค โดยอาศัยการวินิจฉัยโรคตามคัมภีร์ทางการแพทย์แผนไทย
อืม
เภสัชกรรมแผนไทยเนี่ยก็คือจะเรียนเกี่ยวกับสมุนไพร ต้นไม้ พืชสมุนไพรค่ะ ไปจนถึงกระบวนการผลิตยาสมุนไพรในโรงงาน
อืม
มาตรฐาน GMP อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หัตถเวชกรรมแผนไทยเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับการนวดไทย
อืม
จะเป็นการนวดไทยแบบราชสำนัก คือจะใช้แค่ฝ่ามือกับนิ้วมือในการนวด แล้วก็สุดท้ายเลยคือเกี่ยวกับผดุงครรภ์แผนไทย
อืม
คือการดูแลการอยู่ไฟหลังคลอด หรือว่าการดูแล
อืม
คุณแม่หลังคลอดนั่นเองค่ะ
อืมโอ้ก็ครบถ้วนเลยเนาะ
ใช่ครบถ้วนเลย
ทีนี้การที่เราเป็นนักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยเราจะต้องทำอะไรมีขั้นตอนยังไงบ้าง
นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ มันจะมี มาตรฐานกำหนดตำแหน่งอยู่แล้ว ทั่วประเทศจะต้องมีทำหลักๆด้วยกัน4ด้าน 1 ก็คือด้านการปฏิบัติการ 2 คือการวางแผน 3 คือการประสานงาน แล้วก็ 4 คือการบริการ
อืม
อันแรกก็คือเรื่องการปฏิบัติการเนี่ย เราก็จะทำงานเกี่ยวกับสำรวจข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล สรุปผล แล้วก็รายงานผล อย่างเช่นเสี่ยวเหมยนะคะ ไปออกเยี่ยมบ้านคนไข้ ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง ติดบ้านติดเตียงผู้พิการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
นำข้อมูลมาจัดกลุ่มทำสรุปเป็นกราฟ หรือว่าดูว่ามีกี่คนที่ต้องได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คือด้านปฏิบัติการ
อืม
อันที่2คือการวางแผน อย่างของเสี่ยวเหมยจะทำเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ
อืม
แล้วก็งานเรื่องของการป้องกันและควบคุมโรคก็จะมีการวางแผนจัดโครงการต่างๆ เช่น โครงการรวมพลังยับยั้งโรคเอดส์ โครงการรณรงค์ลดไข้เลือดออกอย่างเงี้ยค่ะ อันที่3คือการประสานงาน ก็คือโครงการของเราเนี่ยจะต้องมีการประสานงานทั้งในหน่วยงานของรัฐด้วยกันเอง เสมอเป็นเทศบาล ก็คือจะมีการติดต่อกันระหว่างเทศบาลกับอำเภอ ไปออกตรวจยาเสพติดด้วยการตรวจปัสสาวะพนักงานเทศบาล หรือว่าร่วมกับพี่ๆอสม.ในการจะไปรณรงค์ลดไข้เลือดออก
อืม
โดยการไปหยอดทรายอะเบตสำรวจลูกน้ำยุงลายตามบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการประสานงานแล้วก็อันสุดท้ายเลยคือด้านบริการ
อืม
ก็มีที่เราให้บริการกับคนไข้โดยตรง เช่นการตรวจวินิจฉัยให้การรักษาโรค อันนี้คือการบริการด้านหัตถการ แต่เราก็มีการบริการด้านวิชาการด้วย เช่น การให้สุขศึกษา สอนเกี่ยวกับการทำลูกประคบ การประคบร้อนประคบเย็น หรือว่าท่ากายบริหารฤาษีดัดตน ซึ่งเป็นความรู้ในทางการแพทย์แผนไทยค่ะ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ในงานด้านสาธารณสุขตรงนี้ได้ค่ะ
อืมแล้วเสี่ยวเหมยเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คือตอนแรกเนี่ยตอนจบทีแรกเลยเนี่ยเสี่ยวเหมยทำงานตำแหน่งแพทย์แผนไทยประยุกต์ในศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลเมืองบ้านฉาง
อืม อืม
ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็เลยทำให้พี่ๆเนี่ยเขาแนะนำว่ามันควรจะไปสอบเป็นข้าราชการ คือเป็นการสอบอปท.คือการสอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะบรรจุเป็นข้าราชการค่ะ
อืม อืม
เราก็จะมีการเปิดรับสมัครสอบติดตามได้ในเว็บของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าตามเพจ
อืม
Facebook ต่างๆ ก็พิมพ์เข้าไปว่าอยากเป็นข้าราชการท้องถิ่น การสอบบรรจุข้าราชการค่ะ ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ แบ่งออกเป็นภาคกกับภาคข ภาคกคือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานราชการท้องถิ่นเช่นกฎหมายเกี่ยวกับท้องถิ่น
อืม อืม
ตำบลอำเภอจังหวัดเป็นยังไง เทศบาลตำบล เทศบาลอบต.อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไง แล้วก็เป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะต้องอาศัยความคล่องแคล่ว ความชำนาญในการทำข้อสอบ เพราะว่าจะต้องทำข้อสอบค่อนข้างเร็ว หรือว่าเป็นการกดดันให้คิดในเวลาที่จำกัดค่ะ
อืม
ส่วนภาคขอเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง
อืม
ของนักวิชาการสาธารณสุขระดับปฏิบัติการเนี่ยว่าเขาต้องทำอะไรได้บ้าง
อืม
มีความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับข้อมูลทางด้านสาธารณสุขต่างๆ หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อืม
เช่นพรบสาธารณสุขอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในภาคขอ ภาคกกับภาคขอสองอันนี้รวมกันถือเป็นการสอบทางด้านวิชาการใช้เวลา
อืม
1 วัน คะแนนของแต่ละวิชาค่ะต้องได้มากกว่า 60% ถึงจะผ่านไปสอบเข้าสู่รอบที่
อืม
2 ก็คือ ความเหมาะสมกับตำแหน่งก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ก็จะให้เราแนะนำตัวแบบนี้แหละค่ะ
อืม
แล้วก็ถามว่าอาชีพของเราเนี่ย ถ้าเราสอบบรรจุเข้าไปได้ทำงานแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีการจับฉลาก
อืม
มีคำถามให้ 5 คำถาม อย่างเช่นว่าถ้าเราเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงานในทีมเราจะจัดการยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะหลังจากผ่านข้อสอบข้อเขียน
อืม
60% ผ่านสัมภาษณ์แล้วเขาก็จะนำคะแนน
อืม อืม
2 ส่วนนี้ค่ะ มารวมกันแล้วก็จัดเรียงลำดับในแต่ละภาคอย่างของเสมอเนี่ยสอบในส่วนของภาคกลางเขต 2 มี 9 จังหวัด เรียงลำดับออกมาแล้วที่
อืม
1 ก็จะได้เลือกก่อนว่าจะไปเลือกบรรจุลงใน สถานที่ทำงานที่ไหนก็เลือกไปค่ะ
อืม
ไล่ไปตามลำดับ อย่างตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขอะค่ะจะค่อนข้างขาดแคลน ถ้าน้องๆสนใจเนี่ยก็คือสามารถสมัครสอบตรงนี้ได้ยังมีตำแหน่งงานว่างอีกเยอะมากเลยค่ะ
อืม
พอเรารายงานตัวบรรจุเสร็จปุ๊บก็ไปปฏิบัติงานได้เลยค่ะ
ทีนี้เราได้เอา สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับงานปัจจุบันเนี้ยที่ทำยังไงบ้างคะ
แน่นอนเลยคือความรู้ในด้านของวิชาชีพ
อืม
ที่เราจะให้บริการกับคนไข้ ทั้งการทำหัตถการอย่างเช่นการตรวจวินิจฉัยให้การรักษาโรคการนวดประคบสมุนไพรอันนี้ก็เป็นหัตถการหลักหรือเป็น
อืม อืม
hard skill เป็นวิชาชีพเรา ถ้าเราไม่ได้ลงหัตถการก็เป็นความรู้ในเชิงวิชาการที่เราไปเป็นวิทยากร
อืม
อบรมให้กับอสม.ที่เขามาประชุมกันทุกเดือนเรามีการสอนภาคบริหารอันนี้ค่ะ แล้วก็นอกจาก hard skill หรือทักษะทางวิชาชีพแล้วก็มีทักษะการใช้ชีวิตคือ soft skill นะคะก็อย่างเช่นการมีระเบียบวินัยในการทำงานมีระเบียบวินัยในตัวเองเช่นการตรงต่อเวลาหรือว่าการบริหารจัดการว่างานลำดับไหนก่อนหลังอย่างเงี้ยค่ะการรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองอย่างของเสมยเนี่ยหน้างานจะค่อนข้าง
อืม อืม อืม
ติดต่อกับพี่น้องประชาชนหรือว่าพี่ๆอสม.โดยตรง
อืม
ปณิธานหนึ่งที่เราได้นำมาใช้จากมหาวิทยาลัยมหิดลก็คืออัตนังอุปมังกะเรใช่ไหมคะว่าเราจงเอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนเรา
อืม
จะไปดูแลเยี่ยมบ้านคนไข้ที่มีภาวะพึ่งพิงอะค่ะเราลองถ้าแบบเป็นญาติเราหรือว่าเป็นตัวเราเราควรจะได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้างตรงนี้ค่ะก็จะ
อืม
ได้นำความรู้ที่เป็นทักษะการใช้ชีวิตตรงนี้มาประยุกต์ใช้กับคนไข้ด้วย
อืม
แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับเพื่อนร่วมงานทำให้เกิดการทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องครบถ้วนทั้ง hard skill และ soft skill เลยเนาะ
Soft skill ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคเลยสำหรับน้องๆที่เขาเรียนจบแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องมีสอบใบประกอบวิชาชีพอะไรไหมคะ
ก็คือเราจะได้ปริญญาใบปริญญาเป็นวุฒิแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตใช่ไหมคะแต่การที่จะไปประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ย
อืม
จำเป็นจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพเหมือนใบประกอบโรคศิลปะใบประกอบของคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันเลยค่ะ
อืม
โดยการสอบใบประกอบวิชาชีพของเราค่ะก็จะมี3ขั้นตอนขั้นตอนที่1เนี่ยจะสอบตอนปี3จะขึ้นปี4โดยเนื้อหาที่จะสอบเนี่ยจะเป็นเนื้อหาทั้งพรีคลินิกแล้วก็คลินิกก็คือพวกกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาชีวเคมีหรือว่าจะเป็นแบบเวชศาสตร์อาการวิทยาที่เราจะต้องเหมือนรวบรวมความรู้แพ็คก่อนที่เราจะขึ้นปี4เพื่อไปฝึกงานไปลงไปใช้กับคนไข้จริงอะค่ะเป็นความรู้ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันทั้งหมดเลยคือขั้นตอนที่ 1 หลังจากผ่านแล้วนะคะเราก็พาสขึ้นไปเรียนปี4พอจบปี4เราก็จะได้สอบในขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่2เนี่ยก็จะเป็นการ
อืม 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 อืม
สอบความรู้เกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยค่ะทั้งด้านเวชกรรมแผนไทยเภสัชกรรมแผนไทยหัตถเวชกรรมแผนไทยแล้วก็ผดุงครรภ์แผนไทยพอผ่านขั้น2ต้องผ่านก่อนนะคะถึงจะได้สอบขั้น3ขั้น3 ก็คือจะเป็นการปฏิบัติทีนี้ก็จะทั้งแผนไทยแผนปัจจุบันปนกันแล้ว
อืม อืม
ลักษณะการสอบเนี่ยก็คือจะเป็นห้องพอเราเข้าไปในฐานหรือเข้าไปในห้องแต่ละห้องอะค่ะก็จะมีให้เราปฏิบัติซักประวัติคนไข้ตรวจ motor power กล้ามเนื้อคนไข้อะไรเงี้ยค่ะในแต่ละสถานี
อืม อืม
ประมาณ น่าจะ 25-30 สถานี ก็คือจะมีสอบขั้น
อืม
1 ขั้น 2 แล้วก็สอบปฏิบัติ เราถึงจะได้ใบประกอบวิชาชีพออกมาเป็นใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ
ทีนี้สตาร์ทเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
มีตั้งแต่ 15,000 จนถึง 25,000 บาท ขึ้นอยู่กับลักษณะงานค่ะ นอกจากทำงานในภาครัฐ ภาคเอกชนแล้วก็มีการทำธุรกิจส่วนตัว มีการใช้ ความรู้ทางแพทย์แผนไทยไปด้วย เช่น การทำเมนูอาหารสุขภาพจากสมุนไพรไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับของเสี่ยวเหมยเนี่ยเราได้เอาความรู้ที่เราได้แพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเอามาต่อยอดยังไงบ้างอะคะ
รับในการตรวจวินิจฉัยให้การรักษาโรค หรือว่านวดคนไข้นวดแก้อาการอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลแม่หลังคลอด เป็นคลินิกส่วนตัวทำเองที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการให้คำแนะนำผ่านทาง
อ๋อ
YouTube ช่องหมอเหมยแพทย์แผนไทยค่ะ เกิดมาจากว่าการที่เราสอนท่าบริหารให้คนไข้ไป
อืม
ให้ไปดู YouTube ช่องหมอเหมยแพทย์แผนไทย เผื่อว่าลืมก็ให้เปิดคลิปนี้ดูได้อย่างเงี้ยค่ะสอนท่าบริหารคนไข้แล้วก็เลยมีการผลิตยาเป็นของตัวเองก็คือเป็นยาตามคัมภีร์ในทางการแพทย์แผนไทยค่ะ
อืมค่ะ โอ้
เราไปให้โรงงานที่เขามีมาตรฐานการผลิตของโรงงานนะคะเอาสูตรตำรับให้เขาผลิตให้เราก็นำมาจ่ายให้กับคนไข้ที่เรารักษาอยู่
อืม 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 โอ้โฮนี่สามารถจับอะไรได้อีกเยอะเลยเนาะปรับใช้เพื่อช่วยเหลือคนได้อีกเยอะเลยเนาะสุดท้ายค่ะอยากให้คำแนะนำนิดหนึ่งสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนด้านนี้แล้วก็ทำงานด้านนี้ค่ะ
ถ้าน้องๆที่สนใจจะเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าจะต้องเป็นคนที่มีใจรัก เพราะว่ามันเป็นงานที่เป็นงานบริการคนไข้ดูแลคนไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ถ้าเราชอบที่จะทำงานกับคนหรือว่าให้บริการก็ดีเลยค่ะเหมาะสม
อืม
อยากให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในช่วงปี 1 ถึงปี 4อะค่ะ มีเก็บหอมรอมริบทุนทรัพย์ไว้นิดนึง เพื่อที่ว่าช่วง ว่างที่เรายังสมัครงานไม่ได้ เราจะได้มีเงินในการพึ่งพาตัวเองก่อน หรือมีทุนทรัพย์พอที่เราจะมีเวลาไปศึกษาค้นหาตัวเอง
อืม
เช่นไป
อืม
work and travel ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าเราจะเป็นแก็ปเยียของเราที่เราจะอยากค้นหาก่อนว่าเราชอบทำอะไรกันแน่ ก่อนที่จะลงหลักปักฐานหรือว่าวางเป้าหมายว่าเราจะหางานที่ไหนทำอาชีพอะไรต่อไปค่ะ
โอ้โฮใช่เลยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาในการค้นหาเนาะ option ต่างๆก็จะช่วยได้มากๆเลยโอ้โฮวันนี้ได้ทั้งข้อมูลแบบจัดเต็มเลยนะเราก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างสำหรับคนที่สนใจในด้านนี้ต้องขอบคุณเสี่ยวเหมยมากๆเลยนะคะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ